สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานจ้างเหมาบริการรอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
My name is สุภลักษ์ สะเดา I am forty-one year old. I graduate with a Bachelor of Art program in Library and Information Science ราชภัฏมหาสารคาม University. About my family, I have one sister. I currently work as a teacher of ชนบท Non-formal and informal education. Thank you.
ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดด้านที่ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาอยู่ในความรับผิดชอบจำนวน แปดสิบห้า คน ระดับประถม สาม คน ม.ต้น ยี่สิบแปด คน และ ม.ปลาย ห้าสิบสี่ คน หนึ่งจุดสอง จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการจัดโครงการกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ตามแผนเป้าหมายที่กศน.อำเภอชนบทกำหนด หนึ่งจุดสาม จำนวนผู้รับบริการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำโครงการส่งเสริมการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล ตามแผนค่าเป้าหมายที่กำหนด หนึ่งจุดสี่ จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีการจัดทำโครงการการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ตามแผนค่าเป้าหมายที่กำหนด หนึ่งจุดห้า จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมให้ความรู้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ตามแผนค่าเป้าหมายที่กำหนด หนึ่งจุดหก จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการอ่านที่หลากหลายในพื้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามแผนค่าเป้าหมายที่กำหนด หนึ่งจุดแปด ร้อยละของการสำรวจการรู้หนังสือและความต้องการการศึกษา มีการสำรวจการรู้ข้อมูลหนังสือและความต้องการการศึกษาของประชาชนในพื้นที่ หนึ่งจุดเก้า จำนวนผู้รับบริการที่เข้ารับการประเมินระดับการรู้หนังสือ มีการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษาทุกภาคเรียน ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดด้านที่ สอง สองจุดหนึ่ง คุณภาพของผลงานด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการสำรวจข้อมูลรายบุคคล จัดทำจัดตั้งกลุ่มผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ จัดทำใบงาน เกณฑ์การวัดผลประเมินผลของนักศึกษา สองจุดสอง ร้อยละของนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป มีการจัดทำรายงานสรุปผลการเรียนที่ปริ้นจากโปรแกรม ไอ ที สองจุดสาม ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักศึกษาเข้าสอบ ขาดสอบ เพื่อสรุปรายงานผล ร้อยละของนักศึกษาที่มาพบกลุ่มเฉลี่ย ต่อสัปดาห์ มีการจัดทำบัญชีลงเวลาเพื่อสรุปรายงานผล สองจุดห้า คุณภาพของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อทราบผลสำเร็จของโครงการและกิจกรรม สองจุดหก ร้อยละของผู้จบหลักสูตรอาชีพ ที่นำความรู้และทักษะไปใช้ประโยชน์ มีการสำรวจติดตามผู้เรียนที่จบหลักสูตร เพื่อทราบความก้าวหน้า สองจุดเจ็ด คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานโครงการเพื่อทราบผล สองจุดแปด ร้อยละของผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษา ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ในครัวเรือน มีการสำรวจติดตามผลการนำไปใช้ของผู้เข้าร่วมกิจกรรม สองจุดเก้า คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีการจัดทำสรุปผลการดำเนินงานโครงการเพื่อรายงานและประเมินผล สองจุดหนึ่งศูนย์ คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีการจัดทำสรุปผลการดำเนินงานเพื่อรายงานและประเมินผล สองจุดหนึ่งหนึ่ง กิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่ได้ดำเนินการ สองจุดหนึ่งสอง ผลงานดีเด่น การอ่านสู่ความสำเร็จ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาอ่านหนังสือให้ได้วันละ สามสิบ นาทีต่อวัน และเข้าใจประเด็นสำคัญ พร้อมทั้งสามารถสรุปใจความสำคัญได้ สองจุดหนึ่งสาม คุณภาพของกศน.ตำบล ตามมาตรฐานกศน.ตำบล พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดด้านที่สาม ความรวดเร็วหรือความตรงต่อเวลา ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มีการติดป้ายบอกเวลาทำการปิดเปิด กศน.ตำบลวังแสง ปฏิบัติงานเข้าเวรธุรการอำเภอ และส่งงานตามเวลาที่กำหนดทุกครั้ง ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดด้านที่สี่ เมื่อจัดการเรียนการสอนเสร็จ ปิดคอม ถอดปลั๊ก ปิดไฟทุกครั้ง เพื่อประหยัดพลังงาน ขอจบการนำเสนอรายงานตามตัวชี้วัด และขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ